เฉินหลงอ่ะวิ่งสู้ฟัดแต่หนูน่ารักคือยอดนักคานสวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับงานหนูน้อยนักคานปีเจ็ดการแข่งขันประลองความเร็วของคุณหนูหนูวันนี้แล้วจะได้รู้กันใครคือสุดยอดหนูน้อยนักคานผู้พิชิตเส้นชัยได้สำเร็จ เริ่มแรกตรวจคัดกรองหนูน้อยนักแข่งก่อนเข้างาน โดยพี่ๆพยาบาลสุดสวย จากนั้นลงทะเบียนนักแข่งตัวจิ๋ว โดยเราจะแบ่งเป็นสองสีด้วยกัน สีที่หนึ่ง สีฟ้าซูซ่า อายุตั้งแต่ หกถึงเก้า เดือน และสีที่สอง สีแดงเซ็กซี่ อายุตั้งแต่ เก้าถึงสิบสอง เดือน ก่อนเริ่มงานเรามาเช็คความพร้อมของเหล่านักแข่งกันดีกว่า เริ่มด้วยคนแรกเลย
สวัสดีค่ะคุณแม่อันนี้ชื่อน้องอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไอรินค่ะ
น้องไอรินนะคะ ตอนนี้อายุกี่เดือนแล้วคะ
ค่ะ สิบเดือนค่ะ
สิบเดือน อันนี้คุณแม่ train มายังไงบ้างคะ
ก็อยู่ที่บ้านน้องคานตลอดเลย เอาของของกินหลอกล่อค่ะ
อ๋อ เธอสายกินเหรอเนี่ย
แห่แห่แห่พี่ๆอย่าแซวหนูไว้มาเจอกันที่สนามกันเลยดีกว่าไม่พูดเยอะ มาต่อกันที่หนูน้อยคนที่สองดีกว่า
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
อันนี้น้องอยู่สีอะไรคะ
สีฟ้าค่ะ
ชื่อน้องอะไรคะ
น้องมิเกลค่ะ
น้องมิเกลนะคะ พร้อมสู้ไหมคะ
หนูจะบอกว่าหนูสู้ตั้งแต่ที่บ้านแล้วค่ะ ดูหน้าหนูสิ happy พร้อมแข่งแล้วค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะไม่ขิงเยอะแล้วต่อด้วยหนูน้อยคนที่สามเลย
ก้าวหน้าครับอ่ะก้าวหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครั
อุ้ยยิ้มหน้ายิ้มหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บ
ค่ะ อันนี้ train มาอย่างดีไหมคะ
train อย่างดีเลยค่ะ ฝึกซ้อมทุกวัน
อยู่สีอะไรคะ
พร้อมไหม อุ้ยอยู่สีแดงครับอ๋อ
ก้าวหน้าสู้ๆไหมครับก้าวหน้าสู้ๆไหมคะ
สู้ไหมสู้ไหม
สู้ๆไหม คะ
Are you ready ใครชื่อก้าวหน้ายกมือขึ้น
มองกล้องเถอะ
แล้วตามมาติดๆกับน้องคนที่สี่
อันนี้ชื่อน้องอะไรคะ
น้องพีพีครับ
พีพีครับรับแขกเลยค่ะพีพี อันนี้น้องอยู่สี
ฟ้าครับ
สีฟ้าสู้ไหมครับ
สู้ครับ
พี่พีพร้อมสู้แล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วเรามาเช็คความพร้อมกับน้องคนสุดท้ายกันดีกว่า
นี่เตรียมพร้อมมาขนาดไหนคะ
ว่าอยู่บ้านนะคะจะให้พยายามคานแต่ว่าไม่รู้ออกข้างนอกเจอคนเยอะๆเสียงดังๆจะคานหรือเปล่า
วันนี้เราต้องสู้เพื่อครอบครัวนะ เย้
ในงานครั้งนี้ได้รับเกียรติจากท่านผอ.นายแพทย์อำนาจเอื้ออารีมิตรกล่าวเปิดงาน และพิธีกรคู่สีคุณการธีลาธรรมาวุฒิกุล และคุณสุรสาสีแสง ที่ดำเนินกิจกรรมตลอดทั้งงาน พร้อมทั้งแจ้งกติกาก่อนการแข่งขัน และกรรมการผู้ตัดสินเหล่านักแข่งตัวจิ๋วได้แก่ คุณหมอมณิตาทรงสุวรรณ คุณน้ำเพชรหมอแสน คุณนำชัยสนั่นวรกุล และคุณนิทาแซ่งโง เอาล่ะกองเชียร์พร้อม นักแข่งพร้อม เริ่มการแข่งขันได้ ผมใจร้อนขอเดินไปหาแม่ละกันครับ ถึงไวกว่าด้วย และในทุกรอบก่อนเริ่มการแข่งขันจะฉีดฆ่าเชื้อด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์ อี เค เอช เรื่องความสะอาดต้องมาที่หนึ่ง และแล้วเราก็ได้ผู้ชนะศึกใหญ่หลวงในครั้งนี้ ผู้ที่คว้าตำแหน่งชนะเลิศหนูน้อยนักคลานได้สำเร็จได้แก่น้องคิรินนั่นเอง เย้ ยินดีด้วยนะคะ รางวัลชนะเลิศอันดับสองได้แก่น้องมิเกล และรางวัลชนะเลิศอันดับสามได้แก่น้องการ ขอแสดงความยินดีกับน้องมิเกลและน้องการด้วยนะคะ ไหนๆก็ชนะแล้วเรามาสัมภาษณ์ผู้ชนะกับรองชนะเลิศกันหน่อยดีกว่า
ยินดีด้วยค่ะกับผู้ที่ชนะนะคะ
เย
คุณแม่รู้สึกยังไงคะเกินความคาดหมายไหม
้ เกินความคาดหมายค่ะ
แต่ หนูก็เร็วเนาะหนูก็เร็วนะหนูมองกล้องด้วยค่ะ ตอนนี้หนูชนะแล้วหนูรู้หรือเปล่าคะเนี่ย ปีนี้คือปีของหนูแล้วค่ะ เย้
เย้
อันนี้เลยคนได้ที่สองค่ะ
นี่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 
มิเกลมองกล้องค่ะลูก
แกมองกล้องนี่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 มองอันนี้มองกล้อง
อันนี้คุณแม่คาดหวังไหมคะ
ไม่ได้คาดหวังเลยค่ะ
ไม่คาดหวังเลย แต่ได้ที่สองมาเกินหวังค่ะ
เย
ยิ้มหวานค่ะยิ้มหวาน
้
นอกจากนี้เรายังมีรางวัล I'm Rockstar แต่งตัวโดนใจกรรมการอีกด้วย ได้แก่น้องตังเล่ แต่งตัวโดนใจกรรมการสุดๆเลยค่ะ และอีกหนึ่งรางวัลที่กรรมการเห็นแล้วต้องยกรางวัลให้ costume ดีเด่น ได้แก่ครอบครัวน้องเทียน เรียกได้ว่าเสียงเชียร์แน่นแล้วแต่พ็อปแน่นกว่า เอาใจไปเลยค่ะ และอีกหนึ่งมุมโปรดของคุณหนูหนู งานนี้ครบรสสนุกอิ่มท้องกับสายไหมและน้ำผลไม้ตลอดทั้งงาน ทั้งนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนกิจกรรมทุกแบรนด์ที่ไว้วางใจมอบผลิตภัณฑ์และร่วมออกบูธและ photo booth ที่มาให้บริการให้เราได้เก็บภาพความประทับใจในครั้งนี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นักแข่งตัวจิ๋วที่ให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้มากกว่า เจ็ดสิบ ครอบครัว แล้วพบกับกิจกรรมดีๆในครั้งต่อไปนะคะ
แต่ไม่อาจพูดไป แต่ก็เป็นว่าจะรักกันน่ารักไหมไม่รู้แต่เราให้รักอยู่นะรู้ไหมดูแลแบบไม่พักเพราะวันได้รักไม่ใช่ผลักไส ได้ได้เป็นแค่ only friend ไม่จำเป็นต้อง only fan ได้ควงแขนเวลาเธอเหงาก็โอเค ก็ไม่โดนเทแล้วหัวใจ